ส่องปาร์ตี้ทานข้าวอชิครอบครัว แต่ทุกคนโฟกัสข้อความบน Back Drop ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างอชิ อชิรวัตติ์และมิย่า ทองเจือ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แต่อย่างใด ในขณะที่แฟนคลับนั้นต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ ซึ่งล่าสุดโบชญาดาคุณแม่ของน้องอชินั้นก็ได้เคลื่อนไหว โพสต์คลิปเป็นภาพขณะที่นั่งทานข้าว นอกจากกำลังใจจากแฟนคลับหลายคนนั้นก็ต่างหลุดโฟกัสทักเรื่อง backdrop ที่เขียนข้อความเอาไว้ว่า แปลกใจนิดนึงทำไม backdrop ด้านหลังช่วงหนึ่งเห็นหัวใจสีชมพูและมีคำว่า Miya'sweet 17 ล่ะคะแม่ Whatever happened ยังคงรักและเอ็นดูทั้งคู่ รวมถึงเข้าใจความรักของคุณพ่อและคุณแม่ทั้งสองครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสอง และทั้งสองครอบครัวผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Sending love to all of you สงสารน้องอชิจังตาแดงเลย เหมือนจัดวันเกิดให้อย่างดีแต่น้องอีกคนไม่มา แต่ชอบน้องสองคนเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ น่ารักมากๆ อชิดูมีความสุขสดใสมากตอนนั้น แต่คนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อชิไม่ต้องเศร้านะ อชิกลับมาสดใสไวๆนะครับ พี่ๆรออชิทำ YouTube ให้ดูอยู่นะ แอบเห็น backdrop ด้านหลัง มีคำว่ามิย่า Sweet 17 ยังไงจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ กลับมารักกันรักกันค่ะ คล้ายจัดงานวันเกิดให้มิย่าไหมคะ แล้วมิย่าอาจจะไม่ได้มาสงสารน้องอชิเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ